ธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิป Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito ชะลิโต จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ นันโทปะนันทะภุชะคัง วิพุทธัง มะหิทธิง ปุตเตนะ เถระภุชะเกนะ ทะมาปะยันโต อิทธูปะเทสะวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภุชะเกนะ สุทัฏฐะหัตถัง พรัหมัง วิสุทธิจุติมิทธิปะกาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิ พุทธชยมังคะละอัฏฐคาถา โย วาจะโน ทินะทิเน สะระเต มะทันที หิตวานะเนกะวิวิธานิ จุปัททวานิ โมกขัง สุขัง อะธิคะเมยยะ นะโร สะปัญโญ มหาการุณิโก นาโถ หิตายะ สัพพะปาณินัง ปูเรตวา ปารมีสัพพา ปัตโต สัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ โหตุ เต ชยมังคะลัง ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวังตวัง วิชโย โหหิ ชยาสุ ชยมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทธา
โสติภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา
สัพพธัม
มานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา
สัพพสัง
ฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ถวายข่าวพระพุทธค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง
อิมัง
สูปพยัญชนะสัมปันนัง
สูปพยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกังวรัง
อุทกังวรัง
พุทธัสสะปูเชมะ
พุทธัสสะปูเชมะ
ถวายสังฆทานค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
สัพพสัตตานัง
สัพพสัตตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่ พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ทั้งที่มีชีวิตอยู่
ทั้งที่มีชีวิต
และล่วงลับไปแล้ว
และล่วงลับไปแล้ว
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกหมู่เหล่า
ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลาย
จงมีส่วนแห่งบุญ
จงมีส่วนแห่งบุญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
เชิญค่ะ
ถวายค่ะ
สองสาม อยู่ไหนค่ะ
มาแม่ ใบเตย
ไปถวาย บอกให้มานั่งหน้ากันยาก มักนั่งหลัง มันแบ่งรังนี่
นี้วันพระขึ้น 8 ค่ำเดือน 11 เป็นวันที่คณะสงฆ์สวดมนต์หมู่ สวดมนต์สามัคคี ครั้งสุดท้าย ก็คือทุกขึ้น 8 ค่ำ เมื่อเข้าพรรษาแล้วเนี่ย มีขึ้น 8 ค่ำเดือน 9 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 10 และขึ้น 8 ค่ำเดือน 11 รวมแล้วสวด 3 ครั้งก็ออกพรรษา ซึ่งเป็นกิจกรรมของคณะสงฆ์จังหวัดอุบลที่ทำมาหลายสิบปี หลายสิบปี ไล่ๆกันกับเทศสามัคคี ที่ครูบาอาจารย์ท่านกำหนดขึ้นมาให้พระสงฆ์ได้สวดมนต์ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายมหานิกาย แล้วก็ฝ่ายธรรมยุต มีวัดสุปัตตนารามวรวิหาร เป็นหลัก อาจจะหมุนเวียนบ้าง ทางฝ่ายมหานิกายก็จะมีวัดมณีวนารามเป็นหลัก ในการสวดมนต์ สวดมนต์หมู่ สวดมนต์สามัคคีร่วมกัน เพราะนั้นในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา พวกเราก็ทำบุญตักบาตรทั้งวันพระน้อยวันพระใหญ่ตลอดครบ 3 เดือน ไม่มีใครเป็นอะไร ถือว่าเป็นบุญ ไม่มีการล้มเจ็บล้มป่วยก็ธรรมดา เจ็บออดๆแอดๆก็ธรรมดา ไม่ว่าโยมไม่ว่าอาตมา ก็ทานยากันไป อาตมาก็เหมือนกันต้องฉันยาก่อนนอนทุกวัน ยาไว้ก่อน เพื่อให้มันไม่มีรูรั่ว เพื่อได้ทำงาน ไม่อะไรหรอก เพื่อให้ร่างกายมันได้ทำงาน ถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรงก็ทำอะไรไม่ได้ อยากจะทำนั่นทำนี่ก็ทำไม่ได้ วันนั้นในช่วงแข็งแรงนี่ อาตมาจึงรีบทำ เหนื่อยก็ธรรมดา ต้องรีบทำ ก่อนที่ร่างกายมันจะอ่อนแอลงไปเรื่อยๆ วันนั้นไปบิณฑบาต ไปเจอพระครูปัญญา <laughs> วัดศรีอุบล แกก็นั่งรถ นั่งรถ โยมนพาพันเพลงก็ เอ๊ะ หลวงพ่อถามหน่อย มีคนมาถามผม เขาว่า พระขี่รถบิณฑบาตมันได้เหรอ <laughs> นักข่าว
รถเข็นบ่คะ
รถแบบ
รถไฟฟ้า
สามล้อนะ
ค่ะ
สามล้อ
ย่างบ่ได้
มีคนถาม
เพิ่นจะ
ว่าทำไมพระต้องมานั่งรถ
นั่งรถเข็น แต่บ่เป็นหยัง
มาขี่รถบิณฑบาตอย่างนี้มันได้เหรอ มันมี
เพิ่นอยู่ไกลๆ
อนุญาตก็ไม่ได้มีอนุญาตหรอกโยมเลยบอก
ค่ะ เอาขึ้น
แต่
ก็ได้
ร่างกายมันไม่ไหว ร่างกายไม่แข็งแรง ก็ต้องเชื่อช่วย
ไกลๆแล้วก็
ก็ต้องอาศัยยานพาหนะ ต้องดูที่เจตนา เรียกว่าอาจารย์นพร เจตนาท่านคือเราเอามา